เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อ ก็ใส่ถุงมือล้างมือสะอาด ขาวงามๆพี่น้อง สวัสดีค่ะ เฮ็ดหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองพี่น้อง สูตรไผสูตรนี่แล้วก็คั่น สิกรอกใส่ขวด มันเด้อพี่น้อง สูตรข่อยกะสิ สับหน่อไม้สับหน่อไม้แล้วแช่ไว้คืนหนึ่ง แล้วก็ สูตรไผสูตรเรื่อยๆพี่น้องให้มันเข้าเกลือให้มันอ่อนๆเอาจังมาอัดขวด บ้านข่อยเอิ้นหน่อไม้ส้ม เอาเกลือใส่ หาหม่องตั้งกล้องก่อน หาหม่องตั้งกล้องก่อน เรื่อยๆพี่น้องให้มันเข้าเกลือให้มันอ่อนๆเอาจังมาอัดขวด สิมา คั่นใส่เกลือ แล้วก็อัดขวด สูตรไผสูตร สวัสดีค่ะ เฮ็ดหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองพี่น้อง สูตรไผสูตร สูตรไผสูตรเรื่อยๆพี่น้องให้มันเข้าเกลือให้มันอ่อนๆเอาจังมาอัดขวด สูตรไผสูตร เฮ็ดหน่อไม้ดองไว้แต่กินโดนๆพี่น้อง เรื่อยๆพี่น้องให้มันเข้าเกลือให้มันอ่อนๆเอาจังมาอัดขวด สูตรไผสูตรละจ้า เอาก็คั่นไป สูตรไผสูตร สูตรไผสูตรละจ้า เอาก็คั่นไปเรื่อยๆพี่น้องให้มันเข้าเกลือให้มันอ่อนๆเอาจังมาอัดขวด ก็ใส่ถุงมือล้างมือสะอาดแล้วจ้า เอาก็คั่นไป หาหม่องตั้งกล้องกัน เรื่อยๆพี่น้องให้มันเข้าเกลือให้มันอ่อนๆเอาจังมาอัดขวด แล้วจ้า เอาก็คั่นไป ขาวงามๆพี่น้อง เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อ ก็ใส่ถุงมือล้างมือสะอาด เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อ หาหม่องตั้งกล้องกัน บ้านข่อยเอิ้นหน่อไม้ส้ม เอาเกลือใส่แล้วจ้า เอาก็คั่นไป เรื่อยๆพี่น้องให้มันเข้าเกลือให้มันอ่อนๆเอาจังมาอัดขวด เฮ็ดหน่อไม้ดองไว้แต่กินโดนๆพี่น้อง ก็สิมา คั่นใส่เกลือ แล้วก็อัดขวด แล้วก็คั่น สิกรอกใส่ขวด มันเด้อพี่น้อง สูตรข่อยกะสิ สับหน่อไม้สับหน่อไม้แล้วแช่ไว้คืนหนึ่ง แล้วก็มันเด้อพี่น้อง สูตรข่อยกะสิ สับหน่อไม้สับหน่อไม้แล้วแช่ไว้คืนหนึ่ง เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อ มันเด้อพี่น้อง สูตรข่อยกะสิ สับหน่อไม้สับหน่อไม้แล้วแช่ไว้คืนหนึ่ง แล้วก็เรื่อยๆพี่น้องให้มันเข้าเกลือให้มันอ่อนๆเอาจังมาอัดขวด อัดใส่ขวดแบบนี้เด้อจ้า แล้วจ้า เอาก็คั่นไป สวัสดีค่ะ เฮ็ดหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองพี่น้อง บ้านข่อยเอิ้นหน่อไม้ส้ม เอาเกลือใส่ บ้านข่อยเอิ้นหน่อไม้ส้ม เอาเกลือใส่เรื่อยๆพี่น้องให้มันเข้าเกลือให้มันอ่อนๆเอาจังมาอัดขวด สิมา คั่นใส่เกลือ แล้วก็อัดขวด ก็ใส่ถุงมือล้างมือสะอาด หาหม่องตั้งกล้องกัน